สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกเช่นเคยนะคะ เห็นหน้าเซียนส่องแล้วเนาะ ก็จะมีแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่คือเก่านั่นล่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นทีดีทีเด็ดนะคะ ในส่วนแนวทางของเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ที่เซียนส่องเอามาเปิดโตหลังจากที่เพิ่นหยุดพักไปโดนนะคะ กลับมาครั้งนี้นะคะ ปีนี้ยังบ่พลาดว่าซั่น เจ๊ดาวเลียบด่วนเลขวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ มาของเพิ่นอีหลี คุณพ่อคุณแม่ ถ้าผู้ใดได้ติดตามเนาะ หรือว่าเขาเอิ้นว่าหยังอะ มักในส่วนตัวเลขของเจ๊ดาวในงวดนั้นนะคะ เอาไปวิ่งนะคะ ตามเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นสายวิ่งสายมาราธอนเนาะ เพิ่นบ่แม่นว่าเป็นสายจับคู่หั้นนะ ลุ้นห้าเทื่อไปเลยนะคะ บน 3 ตัวล่าง 2 ตัวนะคะ มาตัวใดก็ได้ มาตำแหน่งใดก็ได้นะคะ โชคหมานทันทีนะคะ เพิ่นให้วิ่งห้ามางวดที่ผ่านมาเนาะ 16 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของเจ๊ดาว วิ่งไปที่ 5 ว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่ มาอีหลีนะคะ ผลสลากเนาะ เลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 นะคะ ออก 598 นะคะ เจ๊ดาวกะรับทรัพย์ไปแล้วนะคะ อีกงวดนะคะ FC ที่ติดตามที่เบิ่งเนาะ กะถามหากันเข้ามาหลายว่างวดนี้ เจ๊เพิ่นฟันมาไป เพิ่นได้มาไปนะคะ มีโตดีโตเด็ดที่เจ๊เพิ่นจะลงทุนไป มาแล้วคุณพ่อคุณแม่ เจ้ดาวเลียบด่วนนะคะ ส่งแนวทางมาให้เซียนส่องแล้ว ว่างวดวันที่ 2 เมษายน 2567 นี้ ในทีมงานเพิ่น ในส่วนโตเพิ่น จะลงทุนไปที่เลขใดเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขที่เซียนส่องและก็เจ๊ดาวนำมาฝากในคลิปนี้นะคะ จังใดก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจเซียนส่อง ให้กำลังใจทางช่องแล้วนะคะ อย่าลืมกดคอมเมนต์มาเว้ามาพูดมาจากันเนาะ ว่าเป็นจังใดนะคะ มักบอหรือรอบอสำหรับคลิปนี้นะคะ หรือยังไงฝนตก แดดออกฟ้าร้องยังไง คอมเมนต์มาได้หมดเลยนะคะ มาพูดมาคุยกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ แล้วก็ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้นำแน่ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆ ที่เซียนส่องคัดสรรมาให้นะคะ โอ้ย คือเว้าของเว้าไหลแท้เนาะ รู้สึกว่า คลิปนี้นะคะที่เซียนส่องเว้าคลิปอยู่นี่คุณพ่อคุณแม่ ลื่นไหลรู้สึกด้วยตัวเจ้าของค่ะนะ สมองปรืดปราดนะคะ ลื่นไหลแบบว่าบ่มีอีหยังมากั้นนะคะบ่แม่นงวดนี้สิเข้าของเพิ่นอีกบ่คุณพ่อคุณแม่ มันเป็นง่ายๆ มันเป็นเคล็ดคลิปง่ายๆ จังใดบุ มาลุ้นกันเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะ ขอคั่นอีกจักหน่อย พาคุณพ่อคุณแม่นะ <laughs> มารับชมสิ่งที่น่าสนใจอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็คือสำหรับผู้ใดนะคะที่สนใจครีมหน้าใสนะคะกะมี FC ติดต่อมาเนาะ สั่งจองกันหลายแล้วนะคะ มีส่วนหนึ่งส่งไปแล้วนะคะ จังใดใส่แล้วเป็นจังใด มารีวิวให้เซียนส่องนำแน่เนาะ สำหรับผู้ใดที่ได้ลองใช้ใส่แล้วนะคะ เริ่มลิ้นพันกันแล้วดิบาดนี้ สมองไปก่อนปากนะคะ และก็สำหรับใครที่อยากจะลองนะคะ และก็สนใจนะคะ ติดต่อมาตามเบอร์นี้นะคะ เซียนส่องลงให้ตรงนี้เนาะ เป็นเบอร์โทร โทรมาก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้แอดไลน์มามากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าโทรมานี่ละ มาโทรตอนเวลาที่เซียนส่องเฮ็ดงานเฮ็ดคลิปก็จะบ่ได้รับเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ยังไงนะคะ ทักไลน์มาทิ้งข้อความไว้นะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปตอบ รักษาในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เฮ็ดให้หน้าใสขึ้นนะคะ บ่ได้เน้นขาวจั๊วะนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ บ่ได้เป็นครีมหน้าขาวนะคะ ฟังให้ดีนะคะ เป็นครีมหน้าใสนะคะ เน้นให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แฮ่งไปเล่นสงกรานต์มาตากแดดแมบๆ มานี่ หน้าแดงหน้าลอกนะคะ แนะนำอยากให้ลองตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เนาะ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ดีนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจไปแล้ว เบรกโฆษณา เข้าเรื่องเข้าราวเฮาดีกว่า ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางใหม่คือเก่านะคะ ขอโชว์หลักฐานเดิมสักนิดนึงนะคะ ว่าเป็นจังใดนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ เจ้ดาวเลียบด่วนเพิ่นแบ่งปันแนวทางมานี่ ให้เลข 5 แท้บ่นะคะ นี่คือแนวทางเดิมนะคะ อย่าเพิ่งจด อย่าเพิ่งแคปนะคะ เจ้ดาวนะคะ เพิ่นเป็น เขาเอิ้นหยัง เพิ่นลงทุนในส่วนเลขวิ่งนะคะ เพิ่นจะลงทุนแค่โตเดียวนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ ไปทั้งบนทั้งล่างทอๆ กันนะคะ งวดที่ผ่านมาฟันวิ่ง 5 มา คุณพ่อคุณแม่ กะเข้าของเพิ่นอีหลี มาของเพิ่นอีหลีนะคะ รัฐบาลไทยมี 5 เนาะ นี่นะคะ อ่ะ เบิ่งให้เป็นแนวทาง โชว์ให้เป็นหลักฐานนะคะ งวดนี้ก็เป็นคือเก่า พวกโตจับคู่นี่นะคะ เซียนส่องย้ำอยู่ตลอดว่า เจ้ดาวเพิ่นจับมาให้ซื่อ เพิ่นก็ลงทุนอยู่ แต่ว่าเพิ่นลงทุนบ่หลายนะคะ เพราะว่าโตที่เพิ่นเน้นหนักก็คือเลขวิ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นจับตาตัววิ่งดีๆ นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ 2 พ.ค. 67 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขอเวลาเขียนสักครู่หนึ่งนะคะ เพิ่นกระจับคู่มาให้คือเก่าหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าอยากให้ FC โฟกัสเลขวิ่งมากกว่าเนาะ เจ้ดาวเลียบด่วนนะคะ ประจำงวดวันที่ 2 พ.ค. 67 นะคะ สำหรับงวดนี้นะ ตื่นเต้นอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่ถาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวขอเซียนซองเขียนก่อนละกัน งวดนี้เจ้ดาวจับคู่มาให้แค่3หางพอคุณพ่อคุณแม่ เอาแบบน้อยๆคิดว่าถ้ารู้สึกว่าเลขนี่จะมาคู่แค่3ตัวนี้ละว่าสั่นเจ้ดาวว่า โอเค อุ้ยงามอยู่ดี FC สิถือใจอยู่นะคะ อุบอิบไปก่อนเซียนส่อง โอเคแล้วโอเคแล้วก็โอเคอีกนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะอู้ทรงผมไหม <laughs> คือผมฟูดเห็นเนาะพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วดูไปพร้อมๆกันเลย <laughs> เป็นหลายๆข่าวนี่นะคะ สำหรับแนวทางนะคะของเจ้ดาวเลียบด่วนนะคะประจำงวดวันที่2พฤษภาคม2567ที่เจ้ดาวเพิ่นจะลงทุนแล้วก็ปล่อยออกมาแบ่งปันให้ FC แฟนช่องในเบิงได้พิจารณากันนะคะ งวดนี้นะคะเจ้ดาวเน้นวิ่งหนักวิ่งบนล่างเท่าๆกันฟันเม็ดเดียวไปที่0ค่ะ จับคู่มานะคะคิดว่าถ้า0จะจับคู่มาก็จะมาแค่3หางนี้นะคะ03 05และก็07ว่าสั่นเจ้ดาวคิดว่าส่วนโตนะคะเพิ่นรู้สึกว่าจะมาคู่แค่นี้นะคะ แต่ถ้า FC เบิ่งแล้วนะคะถ้ามัก0คือกันหรือคิดว่า0จะมาคู่กับโตอื่นนะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแนวว่าเป็นตะคือศูนย์หยังนะคะในงวดนี้เนาะตามสูตรแม่แล้วนี่ศูนย์มาอยู่ตรงกันพอดีนะคะแต่ว่า ศูนย์มันสิมากับศูนย์อื่นนี่ลูกหยังสินะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะแลกเปลี่ยนเนาะความคิดเห็นกันนะคะ แลกเปลี่ยนโชคเปลี่ยนลาภกันนะคะเอาก่อนอื่นแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปพิจารณานะคะคุณพ่อคุณแม่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะบ่มีไผฮู้นะคะว่าเลขจะออกตัวใดแท้นะคะเราเป็นคนดูแนวทางเป็นคนหาแนวทางก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะเป็นตะคือก็ค่อยหยิบค่อยจับค่อยตามนะคะบ่เป็นตะคือกะผ่านไปก่อนแคปไว้ดูเป็นสถิตินะคะดูเป็นแนวทางเนาะแล้วก็ ถ้ามักนะคะก็อย่าลืมนะคะ ไปเลือกเบิ่งลอตเตอรี่นำแน่ เหลือบ่บุเลขติดศูนย์นี่ เซียนส่องว่าเบิดไวไว งวดใดก็งวดนั่นนะคะ จั่งใดหรือทางใดดังเลขใดก็คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ชัดเจนนะคะ ก็สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ FC ที่รอแนวทางของเจ้ดาวเลียบด่วนนะคะ เซียนส่องก็มักอยู่นะคะ คิดว่าหวังว่างวดนี้นะคะ จะมาของเพิ่นอีกเนาะ จะเข้าอีก FC แฟนช่องจะได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันนะคะ อ่ะ ก่อนที่จะปิดคลิปก็ขอฝากหน่อยนะคะ ใครสนใจครีมนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังมีพร้อมส่งอยู่คุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าใกล้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าผลตอบรับนะคะจาก FC นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่เนาะ สั่งกันเข้ามาหลาย เซียนส่องจนตกใจนะคะ มื้อเช้านี่ก็ได้หลายออเดอร์เติบอยู่นะคะ รีบๆ หน่อยนะคะ จะได้รีบสวยนะคะ สวยก่อนค่อยรวยก็ได้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าถ่าให้ถืกหวยถืกเลขก่อนเด้อจั่งมาสั่ง ถ้าบ่ถืกเลยสิบ่งามนำเพิ่นซั่นดิ <laughs> เอาเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอฝากคลิปหน้านำแน่ เซียนส่องไปได้ทีเด็ดมา คุณพ่อคุณแม่ เลขสามโตตรงๆ เพิ่นเข้ามาสามงวดติดแล้วว่าซั่น งวดนี้เพิ่นปล่อยมาอีกว่าซั่น ถ้าติดตามได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นตัวใดจะถืกใจ FC บ่ เพิ่นจะปล่อยหยังในงวดนี้ บ่หลายหางเลย คอยติดตามไว้ให้ดี วันนี้คัดสรรทีเด็ดมาเพื่อคุณแน่นอนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ